สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาเมืองแม่ครูนะครับ จะหยิบตัวใดนะครับผม
ค่ะชมบรรยากาศตอนที่ล่อเนาะค่ะล่อแห่ต้นเงินเนาะค่ะ
ครับผมไปฟังด่วนนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
ครับผมตั้งจิตอธิษฐานนะครับเอฟ
ค่ะชมบรรยากาศตอนที่ล่อเนาะค่ะล่อแห่ต้นเงินเนาะค่ะ
ซี ครับผมขอปู่ ปู่ตาเฮาครับผมปู่มาบ่ได้ครับขออยู่ทางบ้านก็ได้ครับปู่เฮารับทราบ
อันนี้
ทุกคนนะครับเด้อ
ก็ได้
สายบุญน้ำเพิ่น
ได้ซีซีเอาอยู่ตัวคน
โอ้ซีซีมาแล้วเนาะค่ะ
อันนี้
ความฝันแม่ครู่แม่ครู่ก็ได้หยิบแล้วเนาะค่ะ
แม่ครู่เพิ่น ดึงเสียงโศกความฝันของเพิ่นเมื่อคืนนี่เบิ่งครับเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นเลข
เดี๋ยวจะรอฟังอีกปูยังน้อยเพราะว่าเพิ่น
อันเลขที่เพิ่น
ว่านะ
ที่ได้มาเปิดพุ่มนะครับเนาะเปิดพุ่มประตูนรกสวรรค์ครับ
สวดมนต์ ยังไปมื้อนั้นบ่เห็นก็บ่ได้เข้ามา
เอามา
ที่ว่าท้าวเวสสุวรรณครับได้สร้างท้าวเวสสุวรรณ
ลูกบ่ได้เข้า ลูกบ่ได้เข้ามาหาลูกบ่ได้เข้ามาหอแม่
หนูเอามาแม่แม่บอกว่าจ้าแต่ว่าบ่มักดอกแต่ว่าซื้อลองเบิ่ง
บ่แม่มาที่เพิ่นเพราะว่าแค่แม่
อืมโตบ่มักผัดซื้อลองเบิ่งว่าซั่นแม่ครูว่าครับเอฟ
ก็ซื้อลองเบิ่งเลยพ่อ
ซี
เสียง
เสียง
เพราะว่าเห็นคนเต็มบ้านเลยฝัน้เมื่อคืน
โอ ครับครับ
คนเต็มบ้านอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่เพิ่นที่หาหน้าตรงข้ามกันก็เต็มบัดไม่มียางมาบ้านเจ้าของคนก็เต็มคือกัน
ตัวมากกระเบือร่องข่าวมันบ่ไม่คู่
อ่าแม่นสามเก้าไม่คู่เอาไว้หลายแล้วค่ะ
ครับครับ
อันนี้คือ
สาม
ผม
ตัวเลข
เก้า
ค่ะ
ของ
แล้วก็กับ
ตัวเลขของแม่
แม่ครู
เจ็ด
ครับ
ครู่หยิบ
หอมหวนค่ะ
ค่ะที่ที่เรียกปู
ค่ะ ความฝัน
เพิ่นหยิบ
เต็มเต็มสูบ
แม่ครู่เมื่อคืนนี้
ว่า
ก็คือสาม
เนาะค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์
ซื้อง่ายๆค่ะ
สามเก้า
เก้าเจ็ด
ครับผม
อันนี้แม่ครูเอาไว้แล้วค่ะ
ซีซีเนาะค่ะ
ครับผม
สามเก้า
ซีซีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะบ่ต้องกลับให้ยากค่ะพี่น้อง
โอ้ไหลแล้ว
เอฟ ซีค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของเพิ่นที่เพิ่นหยิบสดๆ
มันหลายแล้ว
สาม
ร้อนๆเมื่อกี้เองเนาะค่ะพี่น้องเอฟ
สามหาเก้าอย่าลืมนะครับเด้อว่าเพราะว่าเป็นหาเก้านี่เป็นเบอร์เสีย
ซี
อ่าที่แม่สมพรเพิ่นจะตัดมาถวายปู่
โอ้
ครับผม หาเก้าครับผมปู่กระย่ำ ยันแม่ค้า
อย่าไปค่ะลูกทุน
บ่ได้กำไรครับผม กินน้ำเลยแม่ค้า
<laughs> ย่านแม่ค้าขาดทุน
แม่ค้าบ่ได้
อืม
กำไรเลยแม่ค้าขาดทุนเด้อไรมันถือกเด้อ
ถ้าถ้าแม่ค้าคิดเกินบ่เป็นหยัง
แม่ครู่กินน้ำแม่ค้ามันยังดีครับ
นาไปมันถือก เออ
เมื่อวานนี้ไอ้ผู้ดึงลอตเตอรี่ให้น้องนัทซาตัวใดก็ครับ
โอ้ยความฝัน
เจ็ดศูนย์ค่ะ
เจ็ดศูนย์
ความฝันนั่นว่าคน
ค่ะ
ครับ
เต็มบ้านนั่นล่ะค่ะบ้านตรงข้าม
ผู้ดึงให้กับมือนะครับเด้อ
เออ
เต็มคือกันบ้านเลขที่
ครับ ดึงให้แตงโมตัวใดครับ
เก้าศูนย์ค่ะ
ค่ะเขาเพิ่นสี่หาเขาแม่คู่สี่สี่บ้านหลัง
เอาดึงให้แตงโมเก้าศูนย์
เก้า
เก่า
ช่วงไปช่วงมันว่ารางวัลบ่คือกัน
ศูนย์เจ็ดศูนย์
เออ
ดึงให้ยิ้ม
อันสี่แปดแปดสี่ซื้อไว้แต่แรกอยู่ตัวเนี้ย
สามเก้าห้าครับ
เออ ตรงตัวเลขตัวตัวเดียวเลย
เลข เออ เลขรถคันขาวของปู่นั่นล่ะค่ะ คันที่เพิ่น เพิ่นพ่วงไว้เนาะ ตั้งแต่ต่องวดปู่เลาบอกว่า เพราะว่าสิขี่รถคันขาวนั่นล่ะมันจะประหยัดน้ำมันว่าซั้น
ค่ะ
ขี่กลับไปกลับมาว่าซั้นเติมน้ำมันเต็มถังบ่หมดง่าย เลขรถคันขาวก็คือหนึ่งหกแปดสี่เด้อค่ะ
เอา
สิไปซื้อน่องงัวว่าซั้นปู่ว่า
ครับผม
อันน่องงัวราคาเท่าใดปู่เก้าร้อยแปดสิบแต่แต่ต่องวดนี่ล่ะค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บ่เว้าอีกเลยค่ะ นี่ล่ะทวนความ ความจำเนาะ เพราะว่าห่าลางเทื่อเราก็ลืมนั่นนะ
ครับแม่นครับ
ตัวเก่าอย่าลืมนี่แม่ครู่
แต่งวด ค่ะตัวเก่า
ตัวเก่าเลขตัวเก่ากับบ้านเลขที่
ค่ะ
ครับ
บ้านเลขที่แม่ครูบ่ถิ้มดอกค่ะ เอาคือเก่าค่ะ
เตรียมเตรียมเนี่ยครับผมปะเนี่ย
บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์น่ะค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับผม
ว่าหั้นออกเต็มเต็มเลย ปู่เลาก็บอกว่าไข่มดแดงบ่เน่า พ่อไสวบ่มา คันพ่อไสวมาได้จังจัง
เออโอ้ย
งวดนี้ไข่มดแดงบ่เน่าเด้อว่าซั้นเลาบอกเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะ
ตตอน
ค่ะ
คือเตรียมเตรียมเลยครับ
ค่ะ มื้อ มื้อต่อ มื้อสิออกนั่นล่ะค่ะ ปู่บอก
ค่ะ
แต่ว่ามื้อต่องวดก็คือเพิ่นบอกสิบเก้ากับห้าศูนย์น่ะค่ะ มันก็ออกศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็จะ ก็ได้หลายผู้หลายคนอยู่ เอฟ ซี โทรมาแจ้งอยู่ค่ะว่าได้ ได้บนได้ล่างอยู่ดอกแม่ครูว่าซั้น แต่ก็บ่ได้เต็มที่ปานใดว่าซั้น เอาตรงคักโพดว่าซั้นเพิ่นว่า เอาห้าศูนย์กับเจ็ดศูนย์คักโพด
ค่ะ
งวดนี้ก็เอาตรงเลยเด้อค่ะเจ็ดศูนย์อย่า
เจ็ด
ค่ะ
ลืมปู่เลาก็
ศูนย์
ค่ะ
ย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะ
โอ้ไข่มดแดงลอยมาอีกแล้ว
ถ้าบ้านเลขที่ <laughs> หาไข่มดแดงบ่ทันแล้วแม่นบ่
บ่ทันแล้วอยู่ยังคิดน้ำไข่มดแดงอยู่
ค่ะ
เออ แต่ว่าเมื่อคืนแม่ครูก็ฝัน ฝันว่าคนเต็มบ้านหลังเก่ามีคนเป็นคนตายให้ว่า
ครับ
หรือว่าเพิ่นสิมารอว่าแม่ครูสิมาสร้างแดนนรกสวรรค์ก็บ่รู้เนาะค่ะ อันนี้แบบว่าคือเป็นคำพังเพย
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นแบบใดก็บ่จัก อันนี้แม่ครูมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าคน อั่น บ้านหลังหนึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านแม่ครู บ้านเลขที่สี่ห้าของเพิ่น
ค่ะ
คนก็เต็มอยู่
อืม
บัดนี้แม่ครูก็เลยย่างมาบ้านหลังเก่าเจ้าของ คนก็เต็มคือกัน บ้านเลขที่แม่ครูสี่สี่ค่ะ
สี่สี่
ค่ะ บ้านเลขที่สี่สี่แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่นผู้ว่าคนหลายหลายนั่นน่ะก็สี่ห้านั่นล่ะค่ะ แม่ครูก็เลยหยิบ หยิบจับไปเสี่ยงเบิ่งว่าสิฝันดีคือเก่าบ่ งวดก่อนแม่ครูฝันว่าไข่มดแดงแตกยาวยาวตกลงมาใส่ฮอดกระเป๋าแม่ครูค่ะ ได้บนล่างค่ะ
ครับ
แม่ครูก็ได้ งวดว่าหั้นก็ได้ประมาณสามแสนกว่าบาทนั่นล่ะค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ ก็
ยินดีกับแม่ครูนำเด้อครับเด้อเอฟ
ด้วย แรงบุญ
ซี ครับ
นั่นล่ะค่ะ เพราะว่าก็แม่ครูก็ขอปู่ก็บ่คิดบ่คาดบ่ฝันว่าสิเข้าบนล่าง <laughs> บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์พร้อมแม่ครูก็ไปกลับหกประตูหมุนหกประตูเนาะค่ะ
ครับแม่นครับ
ค่ะก็เข้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ งวดนี้ก็ลองฟังปริศนาปู่เพิ่นอาจสิปล่อยแล้ว หรือว่าสิปล่อยมื้อนี้ก็บ่จักเนาะค่ะ แต่ว่าซุมปล่อยแล้วก็หยิบก็จับไว้ทุกซุคนล่ะค่ะ แต่
หาศูนย์ปูนี่มาจากแว่นตาเนาะแม่ครู่เนาะครับตาต้นวิก
อืม ค่ะหาศูนย์มาจากแว่นตามื้อนี้บ่ได้เอาแว่นตาปู่โอ้ยลืมแว่นตาปู่มาจังซั่นตัวแล้วสิเห็นหงบ่เนาะบาด
ทหาร
แต่ว่า
ก็ว่า
วันนี้อย่าลืมชุดทหารนะครับ
เออ เออ
ดีใจครับ
งวดงวดว่าเพิ่นเว้าว่าแว่นตาผู้ดุมสิบเก้าแว่นตาผู้เฒ่าห้าศูนย์เนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าแต่ตองวดบ่ได้พอไหว
ครับผม ย้ำอยู่ประมาณสี่หามือครับ
เออผู้ลังไอ้บ้านก็เลยไปตีว่าผู้เฒ่านั่นก็เป็นเก้าไอ้บ้านเลยซื้อเก้าห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า
เตรียมเตรียม
โอ้
ค่ะ
นี่เลยครับเจวัน
สามตัวเต็มๆครับ
ค่ะสามตัวค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็เว้าสู่เพิ่นฟังในกลุ่มเนาะค่ะ
ครับ
ของไอ้วันนะคะก็ได้อยู่ค่ะ ได้ แต่ว่าก็บ่ได้หมดซุคนเนาะค่ะก็
เล่นตาผู้เฒ่า
ครับแม่น
แล้วแต่สิชะตาวาสนาเจ้าของนี่ล่ะแต่ว่างวดนี้ปู่
เล่นตาผู้เฒ่า มื้อนั้นหัวขวนเราอยู่กินนะหัวอยู่ผู้เดียวเด้อเบิ่งเบิ่งยังหัวเราหัวใหญ่
ปู่เพิ่นใส่ชุดทหารเด้งวด
ค่ะ
แล้ว
ชุดทหารเสื้อเบอร์ห้าเก้าแล้วว่า
หัวอย่างหัวขวน หัวขวน
เสื้อเบอร์ห้าเก้ารองเท้าสามเก้าเด้อค่ะเด้อ
อืม
เบอร์ห้าเก้าครับ
นี่ล่ะที่ปู่เว้า
เอามีอันนี้ห้าสาม้เก้า
แต่ค่าชุดไอ ที่ไอ้แม่
ห้าเก้า
ไอ้
สมพรที่ไปตัดให้
อย่าลืมค่า
ห้าเก้าสาม
ร้อยสาม
สุดเด้อค่ะ
เก้าห้าเก้า
ร้อยสามสิบห้าครับ
เออร้อยสามสิบห้าอันบ่อัน
ครับผม
ค่ะ
อันให้แม่สมพรนะคะมือแม่สมพรมานะคะ
ก็เป็นตัวเดียวกันครับ ครับแม่สมพรมา
ลองติดตามเบิ่งนะคะเด้อนั่นได้มาแล้วเก้าสามมาแล้ว
ตรงๆแม่ครัวบ่
ห้าเก้าสามคู่สาม
ตึง ห้าเก้าสามเอาโตมันถือสิบแปดล้านนี่เนาะ <laughs> หาไปหามาเลยได้แม่นบ่ค่ะเบอร์
มีพอดีเลยว่าติ
ค่ะ
ห้าเก้าสามนะคะ
ห้าเก้าสามเอาได้แล้ว
เป็นเลข
รองเท้า
ครับ
ตัวเก่า
สามสิบเก้า
ได้แล้ว
ที่วนไปวนมาอยู่ครับ
เนาะค่ะ
เออ
เสือกับห้าสิบสามห้าสิบเก้ามันบ่ไม่คู่
อืมห้าสิบเก้านี่ละห้าสิบเก้า
เข้ากันเลยสามตัว
รองเท้าสามเก้าเอากลับก็ได้ค่ะ
เอา
เพราะว่าบางเทื่อบางทีมันบ่แน่นอน
ทางเสือแล้วเดี๋ยวบ่เนี่ยเก้าเจ็ดสามเนี่ย
ซื้อเลขสิบหกว่าล่ะซื้อมามื้อนั้น
เนาะค่ะ
เก้าเจ็ดสาม
เออ
อันนี้เลขแม่สาม
ได้ห้าเก้าสามเอาแถมมาหนึ่งใบหนึ่งชุดชุดหนึ่งสามใบ
ยิงรัวอยู่หัวขวนอยู่
ไปเฮาไปแห่ต้นเงินบาทนี่
โอ้ปูมาแล้ว
เอามาแล้วบอก
อันแห่ถาปู่ว่าเดี๋ยวปู่ก็เข้ามาดอก
โอ้ยถาปู โอ้
ค่ะเพิ่นก็เลยสิเข้ามาล่ะ
ครับไปแห่ต้นเงิน
เพิ่นว่าแห่ถาก็ได้ซั่นแห่ต้นเงินถาปู่ก็ได้ เราจะไปรวบรวมเนาะค่ะยอดเงินว่าสิได้เท่าใดเนาะค่ะ
ครับ
เอาไปรุ่นตัวมื้อแลงเพิ่นสิข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านอยู่
อาหารแรง
อ้าวมื้อนี้วันพุธมันบ่ค่ะแม่ครู
ค่ะ ค่ะมื้อนี้วันพุธ
วันพุธ
โอ้มื้อนี้วันพุธ
เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อมื้อนี้วันพุธว่าซั่น
เออมันวัดพุทธเนี่ยมือนี้
แต่ขนาดยอดเงินมันยังออกสี่ตัวอยู่เด้
เพิ่นว่า เอา
โอ
ติ
้
ยอดเงินออกสี่ตัวเมื่อไหร่
เออ
ตัวนั้นน่ะ
สี่หนึ่ง
อันแม่ครู่เออแจ้งข่าวครับหมู่บ้านนี่ที่ปูดึง
เออเฮาลุ้นยอดเงินเด้อ
สี่หนึ่ง
ให้ เอฟ ซี ว่าออกเต็มๆเลยครับน้อย
เก้า ห้า มันมันมันเพียง
ติ
ออกเก้า
สี่หนึ่งเก้าสอง
แม่นบ่
เก้า
เก้าสอง
ที่ปูดึง
สองห้าเก้าห้า
เก้า
ห้าสามเก้าห้าเก้าสาม
เลขเลยออกเก้าหนึ่งส้องกับ
โอ แม่นอีหลี
ครับออกไปไม่ได้กลับเลยครับตรงๆเลยครับ
สี่เก้า สี่หนึ่ง
โอ้ ออกอีหลี
สอง
ออกที่ดีครับ
ค่ะปูปูดึงให้
เก้าห้า จ้าเลขออกออกเลข
ครับที่ดึง
โอ้หยิบดึงให้หยิบใบเดียว
สามตัว เก้าหนึ่ง
ครับใบเดียวครับ
ห้าสามเก้า
ล่างจ้าล่างออก
ออกห้าน้อยเต็มๆเลยครับ
ว้า
สี่เก้า
กูว่าเอาเอาใบเดียวนี่ละ
ครับเอาใบเดียวนะครับ
เราดึงลอตเตอรี่ให้แล้วมันเลยออก
ออกห้าน้อยแบบไม่ได้กลับเลยครับสามตัวเลย
เออแม่นแม่นค่ะหาสามหาเก้าสาม
ห้าเก้าสามนะครับ
ห้าเก้าสามแม่นบ่
กูยังดึงให้อยู่ครับยัง
แม่นค่ะ เมื่อวานนี้
มื้อนี้เอามาโทรแน่นั่นมา
ออกเมื่อวานนี้เห็นอยู่
แม่ครูก็บ่เห็นว่าดึงให้หยิบเอารวยเบอร์อันใด
เพราะว่าสามเก้าคู่กับบอกหาสามเก้าร่องข่าวก็เสีย
อืม
กินข้าวบีบบีบเลย
ค่ะข้าก็ไปเตรียมแล้วค่ะไปเตรียมมันแห่บัดนี้แห่
เตรียมต้นเงินไปแห่แล้วครับ
เดี๋ยวเบอร์ของเย็บแล้วรวยเมื่อวานปู่เย็บให้ใบเดียวค่ะ แค่ใบเดียวห้าเก้าสาม
อย่าลืมนะยิ้มแล้วด้วย
ค่ะ
เก้าสามเนียนอันรถบีบแต่ไปปีไปกู้
นี่ครับที่พูดถึงนะครับเนาะที่ยิ้มบริการน้ำมูนี่ครับ
แต่บนเนี่ย
นี่แม่นเนี่ยค่ะ
ผู้อาจจะให้รางวัลค่าไปซ่อมรถเนาะ
ตัวเดียวกันก็แม่พูดจำเมื่อกี้
ค่ะเมื่อวานเนี่ยออกติดติดว่าสามตัวเลย
ครับได้ครับได้ครับ
ห้าเก้าสามเนี่ยเมื่อวานเนี่ยปู่เย็บให้เย็บแล้วรวย
ค่ะ
เขาจะว่าออกทั้งสามตัวแม่กูกับพวกกูจะ
โอ้ ค่ะ
ทั้งสามตัวเลยมื่อนี้ล้วนต้นเงินไปน้ำกันเด้อค่ะ
กลับมาลุ้น
ค่าอาหารไปต่างประเทศ
กลับมาลุ้นรอบรอบรอบสองทุ่มอีกครับอาหารแรงครับผม
สามตัวท้าย
แนวทางค่ะ
ครับจะได้ไปแห่ครับต้นเงิน
ค่ะจังใน เอฟ ซี เฮาก็ล้อมไปแห่ต้นเงินนำกันเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่มาบ่ได้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุบุญไปนำกันเนาะค่ะ
มาแห่ต้นเงินน้ำกันเด้อวันนี้เด้อค่ะมามาหมดทุกคนก็ได้ค่ะ
ค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อ
มาเอาบุญน้ำกันแล้วค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อลอตเตอรี่ก็แห่ไปน้ำกัน
กล้องถือกล่องได้ยัง
ค่ะสำหรับคลิปนี้แตงโมขอกราบสวัสดีค่ะ
ครับสนใจบูชาพระสังกัจจายนะครับผมตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ